สวัสดีครับต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ความสนุกกับรายการอักษรล่าแสน
The Alphabet Thailand
สัปดาห์นี้นะฮะทีมของผมเนี่ยได้คู่เพื่อนนะครับชายหญิงที่ซีกันมาก
ครับผม
แล้วบอกเลยว่าฉลาดมากๆ
ขอไข่ไม่ธรรมดานะเป็นระดับจีเนียสเลยนะครับ
ครับ โอ้โห ราคาคุยว่ะ
เอามาเจอกันดีกว่าครับคุณเจมส์
ขอเชิญดีกว่าครับสมาชิกทีมกอไก่คุณอ๊อฟและคุณกิฟต์ครับ
ทีมขอไข่ของผมครับต้อนรับนะครับคุณร่าและคุณแม็กครับผม ทีมผมบอกเลยไม่ธรรมดาวัดกันเลยไหม
ครับ วัดกันเลยดีกว่า
แต่ก่อนอื่นบอกผู้ชมก่อนนะครับเป้าหมายคือ25คะแนนทีมไหนถึงก่อนนะครับเข้าสู่รอบล่าแสนนะครับ
กติกาในรอบนี้ทั้งสองทีมต้องส่งตัวแทนออกมาประชันกัน โดยจะมีหมวดคำให้2หมวด หมวดละ3คำ ถ้าตอบถูกได้คำละ1คะแนน แต่ถ้าตอบผิดอีกทีมจะมีสิทธิ์ตอบ โดยได้ตัวอักษรเพิ่ม
ผมทำการจับสลากแล้วนะครับคู่ที่จะมาประชันกันก่อนนะฮะกอไก่ครับคุณอ๊อฟครับและขอไข่คุณร่า
เอาละทั้งสองท่านนะฮะต้องแข่งขันกันในหมวดนี้นะครับกับหมวดที่มีชื่อว่าขี้แกล้ง
ขี้แกล้งครับหมวดแรกใครจะได้คะแนนไปวัดกันตรงนี้เลยดีกว่าครับ คำแรกในหมวดขี้แกล้งผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ ขี้แกล้ง
ทราบแล้วกดตอบนะครับ
ระวังตัวอักษรขึ้นครบนะครับ อ๋อ
ได้ไหมฮะขี้แกล้ง
ใครได้ก่อนใครได้ก่อนใครได้ก่อน
คุณร่ากดก่อนนะครับตอบว่า
ล้อชื่อพ่อชื่อแม่ครับ
ล้อชื่อพ่อชื่อแม่
อ๋อเป็นคนขี้แกล้งก็ต้องแบบเด็กๆก็ต้องมีการล้อชื่อพ่อชื่อแม่
ขี้แกล้ง
ครับผม
กันอะไรอย่างนี้ คุณพ่อคุณร่าชื่ออะไรครับ
โตๆกันแล้วพี่
ก็คงไม่ได้ล้อหรอกแค่ถามดูเฉยๆโอ้ทรงนี้ไม่กล้าล้อชื่อพ่อหรอก แล้วอย่างคุณออฟแล้วครับคุณพ่อคุณแม่ชื่ออะไรครับ
พ่อชื่อคุณตู่ครับ
คุณตู่
คุณอาร์ต
ครับ
คุณลองล้อชื่อพ่อคุณออฟสิ
ผมไม่กล้าล้อหรอกครับ
เฮ้ยโหคุณไม่ใจเลย
ผมไม่ใจหรอกครับถ้าชื่อนี้ครับ
ดูสิว่าคะแนนแรกจะได้หรือไม่ตอบแล้วครับว่าล้อชื่อพ่อชื่อแม่เป็นคำตอบที่ ถูก
เอาล่ะตอนนี้ทีมกอไก่นำอยู่1คะแนนนะครับข้อต่อไปก็ต้องเป็นของเรานะคุณล่า
ครับผม
เยี่ยมมากไป
เฮ้ยอย่าไปยอมข้อต่อไปเอาให้ได้ตีไข่แตกนะ
โอเคครับ
คำต่อไปครับคำที่สองในบทเดิมครับขี้แกล้งผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
ขี้แกล้ง
จังหวะการรอของพี่ร่านี่ไม่ธรรมดา
ดูชิลมากนะฮะ
เอาระวังครับระวังคำครบนะครับ เอ้ย
ไฟขึ้นนี่ขอไข่นะครับ
โอ้ชิงไปไม่ทัน
ตอบว่า
กำตดให้เพื่อนดม
เคยทำไหมเคยทำไหม
ประจำ
ประจำเลยเหรอวิธีการของเราคือยังไงนะฮะ
ใช่ปะ ร้อยแล้ว และเราเหมือนก็เหมือนโดนประจำอะเนาะ
ครับผม
ถามโยมบ้างในชีวิตนี้เคยโดนไหมหรือเคยทำไหม
ไม่เคยครับเพราะแม่บอกว่ากำขี้ดีกว่ากำตด
ลองดูดีกว่าฮะว่าข้อนี้ถูกหรือเปล่านะครับกำตดให้เพื่อนดม เป็นคำตอบที่ นี่ผมอยากรู้จักทั้งสองคนแล้วเนี่ยคุณออฟครับเป็นใครมาจากไหนแนะนำให้เรารู้จักตัวคุณนิดนึงครับ
ครับ ชื่อออฟครับตอนนี้เป็นสถาปนิกครับ
โอ้ทำงานสถาปนิกมากี่ปีแล้วครับ
4 ปีครับ
4 ปีพี่ร่าล่ะ
ผมชื่อล่าครับเป็นช่างภาพครับ
อันนี้คุณถ่าย
เป็นช่างภาพนี่ถ่ายแนวไหนเลยไงฮะ
ก็ถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาจ้างอะครับ
หน้าตาดูเยิ้มๆนะทำอะไรมาบ้าง
ไฟส่องตา
แข่งเกมกันต่อเนื่องนะครับ
ครับผม
คำสุดท้ายในหมวดขี้แกล้งเอามาให้ได้นะตีไข่แตกนะครับ ผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ ขี้แกล้งนะครับ ก๊อฟครับ ตีไข่แตกให้ได้
หรือจะเป็น3คะแนนเต็มของขอไข่ระวังตัวอักษรขึ้นครบนะฮะ ได้ไหมครับได้ไหม คุณล่า คุณล่า ไม่ได้นะครับถือว่าตัวอักษรขึ้นครบข้อนี้ไม่ได้คะแนนครับผ
โอ้โห
ม
แม่ทำไมมีโอกาสแล้วไม่กดตอบครับพี่ออฟครับ
กดแล้วครับไม่ทัน
ไม่ทัน
คุณร่า
ตามมาติดๆเลยฮะ ไม่ทันเขา
งงกันไปหมด จนตัวอักษรขึ้นครบหมดเลย
ครับผม
คุณอาร์ต
ครับ
เคยโดนแฟนแกล้งแบบนี้ไหมอาร์ตเราท้องแหละเคยไหม
ไม่เคยก็มาถึงก็คือท้องจริงๆแล้วเนี่ย
เรื่องจริงเลย
เรื่องจริงเลย
ท้องจริงท้องกับคุณหรือเปล่า
เอาจริงๆก็ไม่ค่อยแน่ใจวันนั้นบุรุษไปรษณีย์มาไงพี่ไม่ได้ล็อกบ้าน
เซ็นรับของ
เซ็นในบ้านเลย
นี่เดี๋ยวผมตั้งชื่อลูกให้ก็ได้นะ ชื่อนี้เลยน้อง Messenger ลิงก์กันลิงก์กันลิงก์กันตอนเขาเกิด เพราะพ่อเขาเป็นบุรุษไปรษณีย์
อ๋อ เอาโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าลูกผมออกมาแล้วถ้าเป็นตุ๊ดเดี๋ยวไปปรึกษาคุณแล้วกันนะ
เมื่อกี้กอไก่นี่ผมออกตัวแทนเลย
ครับผม
ตื่นเต้นประมาทนิดหน่อยเลยได้ไป0คะแนนเดี๋ยวคราวนี้ส่งคุณกิฟมารับรองว่า3คะแนนเต็ม
ครับ คุณดูพร้อมขนาดนี้เชิญเลยดีกว่าไหมฮะ
เชิญดีกว่าครับสมาชิกที่เหลือครับกอไก่และขอไข่
ทั้งสองท่านนะครับต้องแข่งกันในหมวดนี้ครับกับหมวดส่องครับ
ซองจะเป็นคำว่าอะไรได้บ้างคำแรกครับผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
ทราบแล้วกดตอบนะครับ
คำสั้นนะฮะ
ขอใครกดแล้วตอบว่า
แดดยามเช้า
แดดยามเช้า
ปกติเราอาบแดดเช้าๆบ่อยไหมฮะตื่นมาเจอแดดเช้าไหมเราทำงาน
ไม่ครับทำงานสายครับขี้เกียจ
ในชีวิตนี้เคยเห็นแดดยามเช้าไหมครับ
เคยบ้างครับเคยบ้าง
เคยบ้างเคยบ้างรู้สึกไงฮะเจอแดดยามเช้า
แต่ส่วน มันกระปี้กระเป๋า
อ้าวมาดูคำตอบของคุณแม็กซ์ดีกว่านะฮะตอบแล้วครับว่าแดดยามเช้านะครับและข้อนี้เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง รู้จักเพื่อนของพวกคุณแล้วนะฮะอยากรู้จักตัวของคุณสองคนด้วยนะฮะคุณกิฟต์ครับคุณแม็กซ์ครับเป็นใครมาจากไหนครับเริ่มจากคุณกิฟต์ก่อน
แนะนำตัวกันหน่อย
ค่ะ ก็ชื่อกิฟค่ะ เป็นสถาปนิกเรียนที่เดียวกับคุณออฟมา
ซีกันเพราะเรียนด้วยกัน
ใช่ค่ะ
แล้วคุณแม็กซ์ล่ะฮะ
ก็ชื่อแม็กครับเป็นโปรดิวเซอร์ครับก็เป็นหัวหน้าของบังล่า
โปรดิวเซอร์นี่เกี่ยวกับอะไรครับ
เหมือนถ่ายสินค้าอะไรประมาณนี้ครับผมรายการแนะนำสินค้า
อ๋อ สมมติคุณกิ๊ฟเป็นลูกค้าแล้วเรากำลังจะ present อยู่ว่าเราจะถ่ายภาพสมมติเป็นผลิตภัณฑ์เป็น ปุ่มกดตัวนี้
คุณกิฟต์ครับ
ครับ
เดี๋ยวปุ่มกดตัวนี้มันจะนุ่มนวลมากนะครับกับการที่มือสัมผัสลงไปคุณกิฟต์ลองกดดูก็ได้นะครับ
จะให้กดปุ่มไหนดีคะ
มันจะมีกดตรงนี้กับกดตรงนี้ครับ
เอาละเดี๋ยวสนุกกันมากกว่านี้นะครับเข้าเกมต่อดีกว่าข้อนี้ขอได้นะครับกอไก่ครับหมวดเดิมครับหมวดส่องผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ มั่นใจกดแล้วตอบนะครับระวังตัวอักษรขึ้นครบนะครับ
ได้ไหมครับ
เอาแล้วครับกอไก่กดแล้ว
กอไก่กดแล้วครับตอบว่า
ตาแมวหน้าประตู
ลักษณะมันเป็นยังไงอะ
มันก็จะเป็นรูๆค่ะ
เป็นรู
พอคนมาเราก็ต้องแอบส่อง ถ้าหล่อก็เปิดเลย
โทษนะครับถ้าเกิดส่องออกมาแล้วเจอคุณแม็กนี่เปิดไหมฮะ
โอ้ยพอแล้ว
เป็นว่าไม่เปิด
ทำไมไม่เปิดอ่ะ
เอาละมาดูกันว่าตาแมวหน้าประตูจะถูกหรือเปล่านะครับ เป็นคำตอบที่
ได้ไปแล้ว1คะแนนได้ไปแล้ว1คะแนนเก็บมาเรื่อยๆคำสุดท้ายครับในหมวด2ดูซิว่าคะแนนนี้จะเป็นของใครครับผมขอคำปริศนาครับ
โอเคค่ะ
คำสั้นนะฮะ อักษรมาครับ
ระวังตัวอักษรขึ้นครบนะครับ
ซองจะเป็นคำว่าอะไรได้บ้างครับ เร็วๆกดแล้วครับ
กอไก่กดแล้วตอบว่า
IG คนดัง
อย่างเรานี่มีอินสตาแกรมไหมครับ
มีค่ะ
แล้วเราเข้าไปส่อง IG ของใครเป็นพิเศษบ้างไหม
ฝรั่งที่เป็นนายแบบ
ขอ IG ได้ไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้จูโจมาแล้วอะ
เฮ้ย
เขาก็เพิ่งบอกเมื่อกี้ว่าเขาชอบแบบฝรั่ง
โอ้ย รอขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วนะ โค้งสุดท้ายแล้วนะโค้งสุดท้ายแล้วนะ
ไปเอาความมั่นใจมาจากไหน ซื้อต่อได้ไหม
มีแต่คนบอก
รอ ว่าเรารอ
ประมาณหนึ่งเขาไม่หล่อมากแต่ก็กำลังดี ผู้ชายแบบกำลังดี
เป็นผู้ชายกำลังดีด้วย
กำลังดี
พี่แม็ก ถ้าเทียบกับดาราพี่แม็กว่าพี่แม็กหล่อประมาณใครครับป้องณวัฒน์
เคนภูมิภูมิครับ
เคนภูมิภูมิ
โอเคแล้วอย่างเรานี่มีส่องไอจีคนดังบ้างไหมฮะ
เคนภูมิภูมิ
ไม่ค่อยมีครับไม่ค่อยชอบเล่นโซเชียลเท่าไหร่ครับ
แล้วเราทำไงเวลาเราอยากดูรูปสาวๆที่เราชอบ
ต้องไปเติมเน็ตก่อนครับ
โอ้โหโปรดิวเซอร์ต้องเติมเน็ตด้วยเหรอ
เติมเน็ตเสร็จปุ๊บส่องใครครับ
แต่ถ้า ก็ว่าจะ ส่องคนแถวนี้ครับไม่รู้ว่าเขาจะให้หรือเปล่า
พี่แม็กโทษนะไอ้จังหวะอย่างเงี้ยคือจีบหรือว่าเป็นสันนิบาตครับ
กำลังรักษาอยู่อะ
เอาล่ะคุณกิฟต์ตอบมาว่า IG คนดังนะครับตอบถูกข้อนี้จะตีตื้นมาเป็น2คะแนนต่อ3คะแนนนะครับ IG คนดังเป็นคำตอบที่
สูสีกันครับคู่นี้คะแนนยังไม่ทิ้งห่างกันสักเท่าไหร่ จบรอบประชัน ทีมกอทำคะแนนไล่ตามทีมขออยู่ที่2-3 รับรองรอบประมูลสนุกแน่ครับ เพราะดูท่าทางทั้งสองทีมจะไม่มีใครยอมใคร เอาเป็นว่าตอนนี้พักกันสักครู่ก่อน แล้วกลับมาลุ้นกันต่อช่วงหน้าครับ